ไปตรงที่มีก็อดซิลล่านะได้ไหมยูว่าทำไม
ไอใช้อันนี้อยู่
ไปหาก็อดซิลล่ากันเถอะ
นี่คอกระเด็ก
ไปดูก็อดซิลล่าเถอะไม่ต้องดูคอกกันเด็กหรอก
แล้วก็อีโยก
ยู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 ไปก็อดซิลล่ากัน
ไป
ไปก็อดซิลล่า แม่บ้านอยู่ท้องกลับแล้วนะครับ ที่รัก ที่รัก ฮัลโหลคนดูหน่อยเร็ว แม่บ้านอยู่ท้องนะครับตอนนี้ก็อัปเดตสี่เดือนแล้วปะ วันนี้ความน่าตื่นเต้นของวันนี้ก็คือเรื่องนี้นะครับงาน Baby Kids and Best Buy ไม่เคยคิดเลยว่าเกิดมาจะได้มาเดินงานแบบนี้นี่เราถึงวัยนี้แล้วจริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับป๊าป๊า
แล้วก็อัปเดตอีกอย่างแล้วก็นอกจากวันนี้ได้มาเดินงานนี้นะครับตอนนี้รู้เพศแล้วนะครับเราได้ลูกชายฮ่าน้องสบายของเรานะครับ
โอดีน้อย ยังไม่ได้เพาะเรื่องชื่อเลย
น้องสบายนะครับออกมาแล้วนะฮะวันนี้จะพาไปเดิน
ชื่อน้องทูบดีกว่าน้องทูบ
เออเดี๋ยวพาไปเดินงานหน่อยอยากรู้ว่างานพวกนี้เขาต้องเดินยังไงไม่เคยเป็นพ่อแม่คนมาก่อน
ก็คือเราเริ่มตั้งแต่ล็อกแรกยันล็อกสุดท้ายแล้วเดินไปเรื่อยๆแล้วเราก็ถามไปเรื่อยๆวันนี้เป็นวัน survey ยังไม่ซื้อ
อะไรคือมัน survey ก่อน
ก็ปกติเวลาเขามางานพวกนี้มันของมันเยอะมากใช่ไหมเวลาเราจะเลือกซื้อเราก็ต้องกลับไปนอนคิดก่อนแล้วก็ไปเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นเราก็แค่วันนี้เป็นวัน survey
รู้จัก Shopee Lazada ไหม
ก็เดี๋ยวค่อยไปกดตรงนั้นก็ได้ไง
อ่ะ <laughs> ไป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 เดี๋ยวเล่นกันไปบางงานนี้เด็กๆเต็มไปหมดเลยเนาะน้องๆเด็กๆเต็มงานเลย
ใช่เขาบางทีเขาก็แม่มาพ่อแม่มาขายของแบบว่าเด็กแบบหลากหลายช่วงอายุไม่ใช่แค่แรกเกิดอะ
เนาะ อ่าฮะ
เด็กแบบว่าตัวจิ๋วๆหรือโตหน่อยวิ่งได้แล้วก็มี
อ๋อเหรอ
เขามีแอบเห็นเขามีแบบแข่งขับรถกันด้วยนะข้างบนนะ
มีรถยนต์ไหมรถเก๋งรถเด็กรถยนต์เด็ก
มี
เออจะซื้อให้ลูกคันหนึ่ง
ยังลูกยังไม่ทันจะคลานได้ยังไม่ทันจะออกมาเลย
อย่าเอาลูกมาซิ่ง ออกมาแล้วซิ่งไงออกจากคัน อย่างนี้ดีไหม
ดี
เออลูกซิ่งเข้าทางไหนอะ
เขาลงทะเบียนแล้วเขาได้คูปองอะไรก็ไม่รู้คูปองส่วน
ของฟรีเหรอ
เออ
เอาจริงๆว่ายูไอ้ว่ามันเหมือนงานที่พวกยูสนุกกันเองอะ ยู ไอ้ว่าเป็นงานที่พวกยูสนุกอะคนเป็นแม่สนุกกันอะพ่อแม่สนุกอะคือเหมือนกับไม่ได้งานลูกนะงานพ่อแม่
ใช่ ใช่ไงพ่อแม่
เพราะเด็กเขาได้ของอะไรเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใส่อะไรถูกไหมพ่อแม่นี่แหละตัวตื่นเต้นเลย
ใช่ถ้าเราซื้อชุดผู้หญิงให้ลูกใส่ลูกก็ไม่รู้
ไม่รู้เลยหรอกเด็กไม่รู้พ่อแม่สนุกกันเองนะครับไม่น่าเชื่อนะครับชีวิตของผมจากคนเดินมอเตอร์โชว์นะครับตอนนี้กลายเป็นต้องมาเดินงานลูกโอ้โหนี่สมผ้าอ้อมใหญ่มากอ่ะ
เออมีโปโกะ
มาพี่โกะ นี่ไงซุมไม่ช่วยอยู่ได้เปล่าเนี่ยที่อยู่ชอบบ่นนายให้ฟังอ่ะเนี่ย
เคยเห็นมาแล้วเขาบอกว่าใช่แต่ว่ายังไม่ผูกขนาดนั้นยังไม่ต้องซื้อก็ได้
ท้องผูก ยังไม่เป็นนะโอเค เดินเล่นก่อนไปตรงที่มีก็อดซิลล่านะได้ไหมโอ้เซลล์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีแต่คำยั่วทำไม
ไอใช้อันนี้อยู่
อันไหน
เนี่ย
ยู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 ไปก็อดซิลล่ากัน
ไป
ไปก็อดซิลล่าไปหาก็อดซิลล่ากันเถอะ
นี่คอกระเด็ก
ไปดูก็อดซิลล่าเถอะไม่ต้องดูคอกกันเด็กหรอกอยากดูคอกกันเด็กหรอได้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  โฮโยนะครับนี่สวัสดีครับ
ใช่แอบเล็ง
แป๊บนึงนะเอาแล้วเหรอ
ๆไม่ไม่จริงๆแอบคุยกับแบรนด์อยู่ไว้อยู่คร่าวๆคือแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ของพี่สาวเพื่อนอิงสมัยที่อยู่เซนโย
อ๋อพี่สาวเพื่อนสมัยเซนโย
ใช่แล้วเขาก็แนะนำมาว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าสนใจคอกเด็กอย่าลืมนึกถึงเขานะ
โอเค อ่าโอเคโอเคโอเค
ใช่
คิดว่าจะเอาซะละอ้าวน่าซื้อนะครับไม่อยากล้างขวดนมเองนะครับน่าสนใจอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะคุณอะไรคุณเจอคนรู้จักเหรอ
ใช่ค่ะที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นพี่สาวของเพื่อนสมัยเซนโย
สวัสสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่ก้อยค่ะ
โอเค
กำลังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะไซส์ไหนจะเหมาะอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
เยี่ยมไปเลย
แล้วนี่ไงที่ที่รักบอกว่าที่รักอยากได้เตียงแบบว่าเอาไป adapt เป็นเตียงแล้ววางไว้ข้างๆนอนได้เลยอ่ะมันสามารถปรับเป็นเตียงได้ด้วย
ใช่
อันไหนอะชี้ดูหน่อย
ปรับเป็นเตียงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้
ว้าว
ได้หลากหลายเลยค่ะ คือด้วยความที่ชิ้นส่วนของแต่ละชิ้นอะมันเท่ากันนะ มันเหมือนแบบเป็น modular มาต่อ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 กัน เพราะฉะนั้นมันจะ adapt ได้ค่อนข้างเยอะเลย
เข้าใจแล้วครับทำอันนี้ลองอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อีโยก
เก้าอี้โลก
แล้วก็พี่เขาเอาอุปกรณ์มาให้เสมือนว่านี่เป็นลูกเราน้องฮิปโป
อ่ะแล้วขอขออะไรนะอะไรนะ
ให้นมอยู่ให้ลูกชื่อฮิปโปไหมน่ารักอะเนี่ย
อะไร อ๋อคือเก้าอี้ให้นมลูกนี่หรอ
ใช่เก้าอี้ให้นมลูกค่ะได้ลองนั่งได้ลองนั่งอยู่พี่เขาเลยอันนี้จำลองเป็นลูกจำลองเป็นลูก
จำลองการให้นมลูก ผมว่าแม่สนุกกันเองนะครับดูไม่ใช่ลูกสนุกเท่าไหร่โอเคโอเคโอเคดู happy นะเรื่องเก้าอี้ให้คุณแม่ดูไปนะครับคุณพ่อดูนี่ดีกว่าอืมอยากซื้ออย่างนี้มากกว่าโอ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะทำไมของเล่นเด็กอย่างนี้ดีจังเลยอ่ะว้าว
สมมุติว่าเราเข้าเต้าข้างหนึ่งเนี่ยไหลออกมาเลย
มันจะ auto มาเก็บไว้
ดูลูกดูดใช่ แล้วมันก็เสมือนลูกดูดเนี่ยนมแม่
อันนี้คือแปลว่าอะไรอันนี้คุยอะไรกันอยู่คุยอะไรกันอยู่สองคน
คุยกันเรื่องการให้นมสมมติว่าเราให้ลูกเข้าเต้าข้างขวานมข้างซ้ายเนี่ยน้ำนมจะไหลอัตโนมัติเราก็ต้องมีเจ้าตัวเนี้ยที่ชื่อว่าฮาก้าเนี่ยมาคอยเก็บน้ำนมไม่งั้นเนี่ยเราเสียดายนะนมแม่ทุกหยดมีคุณค่าเข้าใจไหมคะคุณพ่อคุณพ่อเข้าใจไหมคะ
คือ ได้หมดเลยครับ
วิตามินสูงนะคะ แล้วก็พออย่างเงี้ยเสร็จอะเราก็ไปเท หรือป้อนต่อก็ได้ ใส่ขวดนมได้เลยเออแล้วก็มีจุก
อ่ะ อันนี้น่าสนใจจริงๆขอดูหน่อยนะเอานะครับตัวนี้แหละครับที่อยากได้นะครับโอเคตัวนี้เท่าไหร่เอาตัวนี้ที่รักเอาตัวนี้
ได้เอาไว้ตั้งเอาไว้ตั้งไว้ที่ไหน
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้เลยให้ลูกเล่นลูกผู้ชายไง
ไม่
ซื้อของเล่นชิ้นเล็กๆให้ลูกหนึ่งชิ้นนี่นี่เลยโอ้
เอ็กซ์
อยากได้ตัวนี้
ไปกลับบ้าน
โอ้ไม่ขายนะครับใครสั่งตัวนี้ได้บอกนะครับจะเอานะครับซื้อให้ลูกได้ไหม
มันใหญ่ไปอ่ะ
ลูกอยากเล่นลูกสนุกเลยนะเพื่อนมีเดี๋ยวเพื่อนอยากมาบ้านเราเพื่อนลูกอ่ะคิดดูดิลูกจะแบบว่า
ได้เอาไว้ตั้งตั้งกลางสนามหญ้า
แล้วลูกจะแบบว่านี่ไปเล่นตายสาวๆบ้านเราไหม เออดีไหม
เห็นไหมเด็กกลัวเด็กกลัวแล้วตัวใหญ่ไป
เอางี้เราแบ่งหน้าที่กันงาน Best Buy เอางี้ดูซื้อของใช้ไอ้ซื้อของเล่น
ได้
อันนี้ดูแบบแบรนด์คุณพ่อหน่อยปะ
ใช่แบบ
เฮ้ยเอาจริงๆเหมือนรถพวกแบบรถออกกองอ่ะไอ้เท่ว่ะคาราวานลูก
ลูกไปแคมป์ คาราวานลูก <laughs> คือเขาบอกว่าเอาหมาลงไปเอาลูกลงไปใช่ไหมแล้วก็ไปแคมป์
เออรถออกกองเออเออนี่น่าสนใจ อันนี้ป้ายลูกนะครับอันนี้บอกเรานี่ my son นี่ได้ลูกชาย น่ารักเชียว
แต่ว่ายังซื้อไม่ได้ไม่ได้เพราะยังไม่มีชื่อลูกนะ
สบาย
อีกแล้วเหรอ
น่ารักเชียวอ้าวเดินเล่นต่อ
โต๊ะสีน่ารักเนอะโต๊ะกินข้าว
น่ารักมาก
น่ารักไหม
อันนี้อะไรถังขยะ
อ๋อถังขยะทิ้งผ้าอ้อมกันกลิ่นไง
คืออะไรไม่เข้าใจ
ถังขยะกันกลิ่นผ้าอ้อม
รอ
เวลาอึลูกฉี่ลูกก็ต้องไปถังขยะพิเศษ
อ๋อเข้าใจละของลูกมันเยอะแยะจุกจิกไปหมดเลยเนาะ
ก็ปิดไม่ให้มีกลิ่นแล้วพอเราจะทิ้งอ่ะเราก็อย่างนี้แล้วพอเรากลับมามันก็ครอบลงไปเลย
อ่า เหมือนเนสเพรสโซ่ไง ใช้เนสเพรสโซ่อะไร เอาเดินเล่นต่อดีกว่าปะเออนี่ซื้อให้ลูกดีกว่านี่นี่โอ้โหนี่แหละ นี่แหละซื้อให้ลูกชอบเลย แพงไหมอายุ
อันนี้จริงๆเราเป็นบริการให้เช่าของเล่นค่ะ
อ๋อบริการเช่าของเล่น
เป็นการจ่ายค่าสมาชิกรายเดือน
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่จะได้รับเหรียญ
เหมือนได้เป็นเหมือนได้เป็นโทเค็นอะโทเค็นจากกาชาปองอย่างนั้นนะเอามา
เช่าของเล่นเหรอ เฮ้ยเอ้ยน่าสนใจอันนี้ดูดูบริการเช่าของเล่นนี่ไม่เลวนะ
เฮ้ยดีนะ
อันนี้น่า
เกิดมาเกิดมาไม่เคยรู้จักนี่รู้จักครั้งแรก
ดีดีดีจะได้ไม่ไม่ทิ้งของด้วยเสียดายของ
เราเพิ่งเปิดมาแค่สอง
ขอโบชัวร์ไว้ได้ไหมคะ
ใช่ได้
เอาโบชัวมา
ได้ก็คือสามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะ
ขอโบชัวหน่อยนะครับ เฮ้ยดีดีชอบชอบชอบของเล่น
สามารถ add ไลน์ แล้วก็จะมีแคตตาล็อกของเล่นให้ดูในนั้น
อ่า น้องจีโน่
แข่ง baby คานอ่ะ
น้องจีจีโน่ถูกไหมครับคุณแม่ครับชื่อน้องจีโน่ถูกต้องนะครับเช็คชื่อกันก่อน
โอ้แข่ง baby คาน น่ารักมากเลย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าลูกเด็กเพิ่งเกิดก็ใช้เบนซ์แล้วนะครับ อย่างนี้สังคมทุนนิยมนะครับนี่ <laughs> ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สองเจ นะครับแหมมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับนี่ล้อหลังจะใหญ่ตัวนี้เป็นรถสปอร์ตนะครับซีรีส์ตัวนี้ก็มาเปิดประทุนได้นะครับ นี่แล้วก็เป็นขับเคลื่อนขับเคลื่อนเอ่อด้วยแรงเข็นนะครับนี่พอมีลูกผู้ชายนะครับนี่ น่ารักบอกแล้วพอมีลูกผู้ชายนี่คือตอนนี้มองแต่อย่างนี้แล้วอะรีบเกิดมานะพ่อจะซื้อให้ลูกเตรียมลุยเลยนี่ นี่ดูให้ baby เตรียมขี่สกูตเตอร์นี่
โอ้โหกว่าจะโตขนาดนี้กี่ขวบ
ก่อนจะโตเฮ้ยได้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวหกเดือนสับจับนั่งละ
ของเดือนยังนั่งไง
หกเดือนซิ่งแล้วหกเดือนลูกเราวิ่งแล้วนี่ซิ่งไหนลูก พ่อเลือกให้ นี่ นี่แหละนี่แหละยกชุดให้ลูก นี่แหละอยากเล่นมากเลย
วิ่งได้ด้วย
ชอบมากเลยนะครับอันนี้ซื้อให้ลูกได้ไหมทั้งชุดเซ็ตใหญ่
ได้ ใหญ่
อุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลย Portable Kitchen เอ้ยนี่ดี
ให้ลูกเป็นเชฟได้ไหม
อ๋อนี่เหรอครับโอ้น่ารักจังเลย
น่ารักอ่ะ
แต่จริงๆอยากให้ทำของจริงเลยมากกว่านะ
ก็ได้ก็เล่นของเล่นด้วยของที่นี่ไงน้องเล่นอยู่
น่ารักมากนะครับเดี๋ยวเจอกันได้ยกชุด
อันนี้คือชวนเพื่อนลูกมาปาร์ตี้ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิซื้อให้ลูกดีกว่าใครก็ต้องอยากได้เปล่า
เด็กผู้ชายเล่นไหมอย่างเงี้ย
เล่นเด็กผู้ชายเล่นเล่นไหมเล่นดิเด็กผู้ชายก็ต้องอยากเล่นป่ะหรือว่าเราก็มีเด็กผู้หญิงต่อเลย
ผู้ชายยังไม่ให้ออกมาเลย
ไม่ออกเลยตู้สแนปนะครับนี่ผมเป็นพี่มาพี่ตั้มที่สุดน่ารักมากเลยน่ารักมากนะครับนี่สนุกไหมงานการมาเดินงานแม่เขาเรียกงานแม่และเด็กป่ะ
คือเดินเยอะมากจนถ่ายไม่ไหวเลยอะ
ใช่มันเยอะ
แวะทุกบูธอะ
จุบจิบเยอะไปหมดนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาแนะนำเยอะมากเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแนะนำนะครับ ตอนนี้อยากไปหาอะไรเติมรองท้องหน่อย
หิวมาก
เออไปหาอะไรกินตอนนี้อยากกินเนี่ยตอนนี้มีเล็งที่อยากกินคืออยากกิน teppen
อยู่แถวนี้เหรอ
teppen แถวบ้านเราเลยอะ พาคุณภรรยามานั่งนะครับตอนนี้มาที่ร้านชื่อ teppen ทองหล่อนะครับ หิวยัง
หิวมาก
เคยกินร้านนี้ไหม
ไม่เคย
เออเดี๋ยวให้กินหน่อยร้านนี้เป็นร้านแบบ
ตื่นเต้น มาทีไรก็คือเต็มทุกทีโทรมาจองก็คือเต็มทุกที
เป็นตลอด ใช่ร้านนี้เป็นร้านแบบปิ้งย่างนะเดี๋ยวสั่งให้กินเนื้ออร่อยๆโอเค นี่นะครับเดี๋ยวจะกินนี่ที่อยากมากินกันนี้คืออยากมากินตัวนี้เลย เนื้อดิบ แล้วก็เดี๋ยวกินปิ้งปิ้งด้วยจะบอกว่าเขามีสลัดบาร์เป็นบุฟเฟ่ด้วยที่รักผักแบบ refill ดูที่รักสลัดบาร์น่ากินมากเลยเขาอยากได้อันเนี้ย
เอาอันไหน
นี่ไงอันนี้อยากกินอันนี้ อยากกินหอม อยากกินสาหร่ายอู้ หอมแดงเดียวหอมแดงเป็นใจละหอมแดงชอบแดง
ก็เอาอะไร
แทบจะพอใจละพริกหยวกหน่อยไหมไปย่างก็ได้
อันไหน
พริกหยวก
พาสลีย์เหรอ
อุ้ยน้ำสลัดเขามีหลายอย่างนะแครอท dressing หรอ อุ้ยแครอท dressing มีหลายอย่างเลย น่ากินมากเลยตำได้ละแค่นี้ลองดู น้ำจิ้มมันเป็นอะไรอะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไร
ยากินิคุค่ะ แล้วก็อันนี้ spicy มิโซะ
จะกินนี่คือ โอเค อันนี้กินดิบได้เลยใช่ป่ะครับ
ไม่ค่ะอันนี้จะ burn ให้
ขอ burn ให้ก่อนว้าว ขอบคุณ นะครับโอ้โหน่ากินมาก กินซูชิเนื้อ burn ๆได้ไหมอ่ะกินหน่อย
เบรนดี้เบรนเบรนเบรน
นี่เราเครื่องเคียงเขาเพียบเลยนะอีดามัมเมะ กะหล่ำปีเครื่องเคียงเขาเยอะมากแล้วก็นี่เป็นผักชอบชุดผักดองเขาด้วยเป็นผักเขาเรียกอะไรนะ ผักดองน้ำน้ำมันใช่ไหมผักน้ำมันงาเป็น
น้ำมันงา
refill นะ ได้ไหม เรากินอย่างนี้หน่อย ขอบคุณนะครับอุ้ยลิ้นมาแล้ว
ลิ้นบางๆ
รอก่อนนะเจ้าลิ้นเออชิมเฉพาะเนื้อได้ข้าวเดี๋ยวค่อยตามก็ได้
จิ้มอะไรไหมคะ
อ่าแล้วแต่เลยค่ะ เนื้อดีปะ
อืม
ผ่านไหมมองการไปดินเนอร์กันไหมร้านนี้นี่
หอมมาก
ผ่านใช่ไหม อันนี้เนื้อนะครับก็มีมาครบทุกอย่างเลย
ให้อิงลงให้ไหมคะ
อยากกินอะไรก่อน
ขอกินทุกอย่างเลยหิวมาก
ข้าวเนื้อเอาชิ้นที่อยากกินมากสุดนี้ลงไปชิ้นหนึ่ง
มันสุดเลยปะ
อืม เอาไปเลยให้อิงยกให้
ว้าวลิ้นบางๆอ่ะ
อ่าคลี่ให้หน่อยดิ ร้านนี้ก็ขายเนื้อเป็นชิ้นด้วยนะชิ้นเดียวอะไรเงี้ย
จะได้เลือกได้ไงว่าชอบกินแบบไหน
อ้าวเนื้อถูกแล้วชิ้นนอ
ที่มันเป็นยังไงอ่ะพี่โค้ด
มีน้ำจิ้มอยู่สองตัวน้ำจิ้มย่างสองตัว
อันนี้ feel แบบหัวหอม
อืม
อันนี้เหมือนแบบผสมโคชูจังเกาหลีเกาหลี
อืม ชอบอันไหนไปอันนั้นเลยแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มลิ้นวัว
ในใจ ในใจเอ็นเอียงไปทางไหนรู้ปะ
อะไรนะขอทีนึง
ในใจเอ็นเอียงไปทางน้ำจิ้มที่มันแบบ มีความเกาหลีหน่อย
อันนี้ใช่ไหม เอาดิ ได้ไหม นี่ร่าเริงคุณแม่ท้อง คนท้องร่าเริงนะครับได้เป็นเด็กผู้ชายชอบไหม
ชอบอยากได้ลูกชายอยู่แล้ว
เพราะอีอยากได้ลูกผู้ชายอยู่แล้ว ทำไมอยากได้ลูกผู้ชายอ่ะไม่อยากได้ลูกผู้หญิงมาอยู่ด้วยอ่ะ
ผู้หญิงก็อยากได้แต่รู้สึกว่าชินกับผู้ชายเพราะว่าพี่น้องผู้ชายหมดเลยหลานก็ผู้ชายก็เลยรู้สึกว่าชินกับเด็กผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถ้าเป็นคนแรกเป็นผู้ชายก็ดีลองผิดลองถูกกับคนแรกก่อนก่อนปะ
เออ ก็ดีนะ เออถ้าข่มลูกตอนลูกคลอดเป็นแมนยูได้ไหม
ถ้าเป็นนุ่มก็ได้
น้องกองโต้
ชื่อเหรอ
ใช่ชื่อกองโต้
จิ้มอีก
อ่ะน้ำจิ้มอีกอันหนึ่ง
อืมอร่อยคนละแบบ อันนี้ก็จะมีความหอม
ได้ ย่างชิ้นต่อไปไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายแค่สามสี่ชิ้นพอ อยากกินเกรียมๆนะลิ้นเลยอู้อยากกินเกรียมๆขอบคุณครับ อ่ะชิ้นต่อไปย่างเลย
เอาเนี่ย
ตามใจยิงเลยที่อยากกินอ่ะ อันนี้เหรอที่อยากกินอุ้ยเขามีเกลือด้วยเนาะ
พริกกระเทียมเติมกับซอสได้ค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างครับอันนี้เกลือใช่ป่ะ
อันนี้โคชูจังค่ะนี่เป็นเกลือญี่ปุ่นนะคะ
โคชูจังเกลือญี่ปุ่น
ค่ะ แล้วก็กระเทียมพริกค่ะอ่าพริกค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยขอบคุณนะครับ
เป็นสไตล์ไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวไป
ไปแล้วนะคะ
ขอขอไก่ในชิ้นด้วยได้ไหม
อุ้ยน่ากินมาก
มาอ่ะเผื่ออิงด้วยชิ้นหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เอาของย่างมาฝากนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้งดทำกับข้าวก่อนนะเพราะว่าเป็นแม่บ้านอยู่ท้องทำกับข้าวไม่ไหว
อี พี หน้าทำกับข้าวแล้วกันดีไหม
หรอทำไหวหรอ
ก็อยากลองทำแล้วก็เอาท้องชนครัว
อยากให้ทำไหม
อยากอยากอยาก
แต่ทำเก่งนะ
ก็เทปหน้าเป็นยูทำกับข้าวให้ไอกินไหมล่ะบำรุงลูก
อ่ะตามใจคนดูคนดูลองพิมพ์มาบอกรีวิวน้ำจิ้มนี้เดี๋ยวน้ำจิ้มไข่ดิบ อิงกินไม่ได้น้ำจิ้มสุกี้ยากิไข่ดิบ อันนี้อิงกินไม่ได้
อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงอ่ะมีความหวานของไข่ปะ
หวานของไข่หวานมากๆแล้วก็กินกับลิ้นหน่อยอันนี้ลิ้นกับน้ำมันไง อืม กระปุกน่ารักมากเลยนะพริกกระเทียมที่นี่ อือหือ
เว้า
โอ้
เกือบทำหก
ได้ปะ อันนี้เป็นคอมโบลิ้นบางกับลิ้นหนานะครับอิงก็กินลิ้นหนาเขากินลิ้นบางเอง
ใครบอกว่าอิงชอบกินลิ้นหนา
อ่ะ สอยเลย ลงกระดองปูหน่อยสิลงแก้ม นี่อยู่ญี่ปุ่นไหม อันนี้อะไรเหรอครับ
ตัวนี้จะเป็น Shape of วากิวนะคะคุณลูกค้า เสิร์ฟทั้งหมดเจ็ดส่วนนะคะ
น่ากินจังเลย วัวเจ็ดส่วนนะครับนี่
เหมือนพี่เขายกหีบสมบัติมาให้
ชอบชิ้นไหนสุด
ตอนนี้เหรอถ้าดูด้วยตาอาจจะชิ้นนี้
เอาเลยให้อยู่เลย
ฮารุบิ
ชิ้นนี้คือเอ่อคารูบิเหรอคารูบิ
คากาโอจิ คากาโอจิคารุบินะคะ
ค่ะ
ว่าฮารามิถ้าเป็นอันนี้ทานคู่กับวาซาบิจะเข้ากัน
ได้เลยครับ กินกับวาซาบิ เหรอเอาเอาชิ้นนี้ไอ้ได้ไหมอยากกินชิ้นนี้
ที่ไหนที่นี่เหรอคะ
ชิ้นนี้ บ้า
นี่อันนี้ต้องแบบแป๊บเดียวอย่านานมาก
กินกับวาซาบิไหวไหม ไม่ไหวนะอ่ะกินกับอะไร
กินวาซาบิไม่เป็น โอ้มันนุ่มแบบละลายในปากอ่ะโอ้
โอ้ละลายจริง
อยากให้ที่รักชิมด้วยแบ่งกันคนละครึ่งนะ อ่ะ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 
ไม่ไรเอาถ้าเอาที่ชอบนะแบบเพราะปกติอิงเป็นคนไม่กินวาซาบิไงเอาที่ชอบดีกว่าเดี๋ยวจะ
นิดนึงนิดนึง
ไหวนะเอาไป
อืม
ได้ไหม วาซาบิมันไม่ฉุนมันจะมีสด
มันนุ่มละลายในปากเลย
เนื้อวาซาบิ นุ่ม
แต่เป็นนุ่มที่ไม่เลี่ยนนะ
นุ่มอร่อย
ชิ้นนี้ก็ดูดีมากเลยที่กำลังปิ้งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกินให้ กินให้เลยไหม
ระวังร้อนนะคะ
อร่อยมาก เนื้อนุ่ม นุ่มทุกชิ้นเลย เอ้า วันนี้พามาเดินงานเขาเรียกว่างานเบบีนะ แล้วก็พามากินด้วย ช่วงนี้งด พวกเขาเรียกว่าทำกับข้าวไปก่อนนะครับ แล้วก็อยากให้คนที่เขาดีขึ้นเดี๋ยวให้ทำกับข้าวใหม่
ทำเมนูอะไร
ลองพิมพ์มาบอกแล้วกัน แล้วก็มีอะไรแนะนำสำหรับพ่อแม่มือใหม่ก็ยินดีนะครับ อ่าเดี๋ยวลาไปด้วยเมนูของกินก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายยังบ๊ายบายคนดูก่อน